สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมนี่ก็เข้าปีสองห้าหกศูนย์เลยนะครับ เรามาดูเลข สิบทิศกันต่อนะครับเลขสิบทิศ เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่เบิ้ลหรือว่าหาบนะครับ แต่ว่าจะเข้าตรงๆหรือว่า เข้าตัวกลับเท่านั้นอ่า นะครับก็ขึ้นอยู่กับนี่เลยนะครับ จะเข้าตรงๆได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวเลขนี่ครับผม สิบตัวนี้แหละนะครับ วางให้เข้าได้ตรงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับ มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ ว่าวางไว้แบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเลขสิบทิศนะครับ นี่เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาออกอะไรมาดูกัน นี่ งวดที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับ งวดส่งท้าย ปีเก่านะครับ ออก เจ็ดหนึ่งสองนะครับ เจ็ดหนึ่งสองมีไหมครับ อ่า ไม่มีนะครับเจ็ดหนึ่งสอง มีแต่หนึ่งเจ็ดสองนะครับนี่นะครับ งวดนี้ก็เข้าแบบตัวกลับนั่นเองนะครับ อ่าเสียดายนะครับไม่เข้าแบบตรงๆนะครับ อ่ะมาดูกัน ต่องวดนี้เลยนะครับ วางเลขไว้ยังไงนะครับ ก็นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเลข สิบทิศนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกศูนย์นั่นเองนะครับ เริ่มงวดแรก ของ ปี สองห้าหกศูนย์นั่นเองนะครับหรือว่าปีใหม่ไทยเรานะครับ โอเคนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับดีอย่างไรนะครับ ก็ดีตรงที่ว่า สามารถ เห็นเลข ในหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับสำหรับคนที่คำนวณไม่เป็นนะครับ ว่าเลขมีจำนวนเท่านี้แหละนะครับที่จะออกนะครับ อ่า ก็สามารถที่จะหาตัวดับหรือว่าตัวเด่น มาคัดได้นั่นเองนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าจะรอให้ผมคัดให้อ่างวด นี้นะครับงวดนี้ จะคัดให้เหลือยี่สิบชุด เมื่อก่อนนี้คัดให้เหลือยี่สิบสี่ชุดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ งวดปีใหม่นะครับ เริ่มงวดแรกนะครับ จะเหลือยี่สิบชุดนะครับ ซึ่งมีหลักการคัดที่ดีกว่าเก่านะครับ ดีหรือเปล่าอย่างไรนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับโดยกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ พอเลขผมมานะครับจะมี คนมากดกระดิ่งนะครับ ว่าเลขผมมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นการแจ้งเตือน ในการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกรางวัล ทุกท่าน กันเลยนะครับ สวัสดีครับ